สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาอ่านมังงะเรื่องกำราบรักคุณแม่สุดแซ่บนะคะ ตัวนี้เป็น อี พี ที่สี่ ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปฟังกันเลย คุณเฉียวดึกป่านนี้โทรหาผมมีธุระอะไรงั้นเหรอครับ วันนี้เราเจอกันแบบกระทันหันไปหน่อย ผมก็เลยลืมแนะนำตัวไป เลยอยากจะชดเชยนะ แนะนำตัว ปีนี้ผมอายุ ยี่สิบห้า เป็นทหารสอดแนม ผมไม่ใช่ลูกคนเดียว ผมยังมีพี่สาวอีกคนที่แต่งงานกับชายชาวจีน พ่อแม่ของผมพวกท่านเป็นคนที่เข้าถึงทุกคนได้ง่าย ทุกคนต่างล้วนแล้วแต่มีจิตใจที่ดี อืม จริงสิ อาชีพของผมทั้งชีวิตนี้จะเป็นแค่ทหาร มันเป็นภารกิจที่ครอบครัวของผมได้มอบให้ แต่ผมก็จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อรักษาเวลาในอาชีพการทำงาน และเวลาที่เหลืออยู่ทั้งหมดผมก็จะใช้เวลาอยู่กับครอบครัว เรากับคังคังก็ล้วนแต่ต้องการคนที่คอยอยู่เคียงข้าง พวกเราต่างก็ต้องอยู่กับความเหงามาตลอดหลายปี ถึงแม้จะมีซือหนานคอยอยู่ด้วย แต่ว่าซือหนานก็เป็นแค่น้องชาย เหลียงเย่ ซือหนานเป็นลูกชายของแม่นมของเธอ ป้าฟางจ้ะ ต่อไปนี้ ก็คิดซะว่าเขาเป็นน้องชายแท้ๆของเธอแล้วกันนะ ขอบคุณที่บอกสิ่งเหล่านี้กับผม แต่ว่าน่าเสียดาย ผมไม่ใช่ผู้ชายแบบที่คุณคิด เพราะงั้นผมไม่สามารถตอบรับความรู้สึกของคุณได้ ขอโทษด้วยนะ หวังว่าคุณจะได้พบกับชายที่รักคุณจริงๆ เขานี่ช่างเป็นผู้ชายที่ไม่แมนเอาซะเลย สารภาพรักล้มเหลวก็ตัดสายไปเลยแฮะ สามวันต่อมา ท่านประธานจูสัญญานี้วางใจและเซ็นเถอะครับ สินค้าของเหลียงเย่ถ้าหากเป็นเกรด บี ก็คงไม่มีใครกล้าเรียกของตัวเองว่าเกรด เอ แล้ว คุณเฉียว ผมให้เวลาคุณครึ่งชั่วโมง ในการเดินทางมาที่ร้านคาเฟ่ไร้แมว ที่ถนนเหอสู้ หนึ่งแปดสอง พวกเรามาคุยกันหน่อย เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการที่คุณจะได้เป็นผู้สืบทอดของไปอี้กรุ๊ปหรือไม่ อะไรของเขากัน เรากำลังเจรจาธุรกิจที่มีมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเชียวนะ มาซะดีๆ อย่าสายล่ะ แม้ว่าธุรกิจร้อยล้านจะยากที่จะปล่อยให้หลุดมือ แต่ว่าในกรณีที่เสี่ยวซินเซียนเปลี่ยนจากรักเป็นเกลียดแล้ว เขาจะทำอะไรกับผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของเราล่ะ ไม่ได้การ เราต้องไป รีบร้อนขนาดนั้นเกิดอะไรขึ้นหรือไงกัน เจรจาธุรกิจอยู่กับเราแท้ๆ แต่กลับออกไปแบบนั้นเห็นเราเป็นอะไรกันแน่นะ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ประธานจู ประธานเหลียงมีเรื่องด่วนและสำคัญที่ต้องไปทำ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดของคุณ และสมาชิกทุกคนในทีมในที่แห่งนี้จะถูกเรียกเก็บจากบัญชีของเรา หวังว่าประธานจูจะไม่ว่าอะไร คุณชายเหลียงนี่ช่างใจถึงจริงๆ งั้นสัญญานี้ไว้พวกเราคุยกันต่อคราวหน้าก็ได้ คุณเฉียวอยู่ห้องชั้นบนค่ะ คุณเดินขึ้นไปแล้วเลี้ยวขวาก็จะถึงทันทีค่ะ เฉียวซินเซียน คุณต้องการอะไรกันแน่ ไง มาแล้วเหรอ ทำไมเขาถึงใส่ชุดทหารมา คิดจะกดดันเราหรือยังไงกัน คาราเมลมัคคิอาโต เป็นของแนะนำที่อร่อยที่สุดของร้านนี้ มาลองดูสิครับ คุณเฉียวพวกเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็ดีเหมือนกัน ไหนๆคุณก็ไม่อยากดื่ม งั้นก็ดูเอกสารนี่เถอะครับ นี่คืออะไร รายงานโครโมโซมเพศ มันแปลกจริงๆที่คุณชายเหลียงเป็นผู้ชาย แต่กลับมีโครโมโซม เอ็กซ์ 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 ในร่างกาย คุณเฉียว แต่การตรวจ ดี เอ็น เอ มันไม่จำเป็นต้องตรวจโครโมโซมนี่ คุณทำแบบนี้ไปทำไมกัน ตอบรับข้อตกลงของผมสามข้อ แล้วผมจะช่วยรักษาความลับให้ แล้วถ้าไม่ล่ะ งั้นผมก็จะเผยแพร่เรื่องนี้ออกสู่สาธารณชน คุณก็น่าจะรู้ว่าสมบัติของตระกูลเหลียงจะให้แค่ผู้ชายเท่านั้น งั้นก็พูดมา คุณต้องการอะไร ข้อหนึ่ง แต่งงานกับผม ไม่ต้องกังวลหรอกนะครับ ผมรู้ว่าคุณจะมีเหตุผลบางอย่างเลยทำแบบนี้ แต่ผมจะไม่ถามหรอก ภายนอกคุณอาจจะเป็นคุณชายเหลียงต่อไปก็ได้ แต่สำหรับผม ผมอยากจะให้คุณเป็นคุณนายเฉียวให้กับผม ข้อต่อไป ข้อสองก็คือต้องเชื่อใจผมให้ผมเป็นที่พึ่ง ห้ามโกหกผมเด็ดขาด แล้วก็ห้ามหักหลังผม ข้อต่อไป ข้อสุดท้าย ผมอยากจะเห็นคุณในตอนที่เป็นผู้หญิง สวมเสื้อผ้าผู้หญิง และไว้ผมยาวแบบผู้หญิง คุณชายเฉียว หรือว่าคุณจะเป็นพวกไบเซ็กชวล แล้วกำลังหาคนที่ทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจได้กันแน่ สมองของคุณวันๆเอาแต่คิดเรื่องอะไรกันแน่ คุณชอบผู้ชาย แต่คุณก็มีความเป็นผู้หญิงมาก รสนิยมของคุณมันแปลกคนจริงๆ ผมก็คิดว่าผมตาถึงเหมือนกัน ทำแบบนี้ต่อไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอกนะ รีบพูดมาตรงๆเลยดีกว่า ฉันมีเงิน มีบริษัท มีอสังหาริมทรัพย์ และมีเส้นสาย คุณต้องการอะไรกันแน่ ทั้งหมดนั่นมันเป็นของคุณ ผมไม่ต้องการสักอย่าง ผมแค่ต้องการสิ่งเดียว นั่นก็คือคุณ ถ้าหากเฉียวซินเซียนเขาเป็นแค่คนธรรมดาแล้วก็ การสารภาพรักแบบนี้ไม่มีทางที่เราจะหวั่นไหวได้ แต่ว่าตั้งแต่คืนนั้นเราก็ได้ตรวจสอบ และรู้ว่าครอบครัวของเขานั้นสูงส่งเกินเอื้อม
ก็จบไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย